เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมสินค้าของ Apple ถึงได้แพงนักแพงหนา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ คือคำถามมันง่าย ๆ เลยนะ ทำไม iPhone เครื่องหนึ่ง ราคาตั้ง ห้าหมื่น กว่าบาท ทั้งทั้งที่สเปคก็ไม่ได้หนีมือถือราคาครึ่งหนึ่งไปเลย แล้วทำไมคนยังยอมจ่ายล่ะครับ การจะเข้าใจเรื่องนี้ได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูอดีตกันหน่อยครับ เพราะว่าเอาจริง ๆ นะ มันไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก ในอดีตเนี่ย Apple เป็นอีกแบบหนึ่งเลย ไทม์ไลน์นี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะคะ คือย้อนไปยุค แปดสิบ เนี่ย Apple ก็ยังต้องตั้งราคาแข่งกับคนอื่นอยู่เลย แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือตอนที่ Steve Jobs กลับมา แล้วก็การเปิดตัว iPod นี่แหละครับ ที่มันพิสูจน์เลยว่าคนยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อประสบการณ์ที่ดีกว่า นี่เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากนะคะ คือเลิกแข่งเรื่องราคา แล้วหันมาสร้างคุณค่าในแบบของตัวเอง แล้วเขาทำได้ยังไง อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลัง จริง ๆ แล้วมันคือกลยุทธ์ สาม ข้อง่าย ๆ เลยครับ แต่มันทำงานร่วมกันได้แบบ โอ้โห สุดยอดมาก ข้อแรกเลยนะครับ คือสิ่งที่เขาเรียกว่า Walled Garden หรือว่าสวนที่มีกำแพงล้อมรอบ นึกภาพตามง่าย ๆ เลยนะฮะ เราถ่ายรูปบน iPhone ปุ๊บ รูปมันโผล่บน MacBook ทันที หรือว่า AirPods ที่ต่อกับทุกอุปกรณ์ได้แบบเนียนกริบ ทุกอย่างมันถูกออกแบบมาให้ทำงานด้วยกันแบบไร้รอยต่อจริง ๆ ซึ่งคู่แข่งที่ทำแค่ฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์อย่างเดียวเนี่ยทำตามได้ยากมากครับ ต่อมาข้อที่ สอง คือตัว Product ของเขาเองเลยครับ คือ Apple เนี่ยเขาไม่แค่ทำอุปกรณ์นะ แต่เขาสร้างมันขึ้นมาเหมือนเป็นสินค้าหรูชิ้นหนึ่งเลย การเลือกใช้วัสดุดีๆ อย่างอลูมิเนียม หรือไทเทเนียม ดีไซน์ที่แบบเรียบๆ แต่ดูแพง แค่ได้จับก็ได้รู้สึกแล้วครับว่ามันมีคุณค่าแล้วก็แตกต่างจากของคนอื่น และข้อสุดท้าย ข้อนี้แหละครับ อาจจะเป็นส่วนที่ทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการสร้างแบรนด์ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสถานะ คือการมี iPhone หรือ MacBook เนี่ย มันไม่ใช่แค่มีโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ แต่มันบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของเรา บอกว่าเราเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะ ทันสมัยนะ มันคือคุณค่าที่มองไม่เห็น แต่กลับมีพลังแบบสุดๆเลย แต่เดี๋ยวก่อนกลยุทธ์ธุรกิจที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ย มันซ่อนอยู่ในหัวของเราทุกคน ในหลักจิตวิทยานั่นเอง มันมีสิ่งที่เรียกว่าทางลัดทางความคิดอยู่ครับ ที่เราทุกคนก็เป็นกันนะ คือเรามักจะเชื่อแบบฝังหัวไปเลยว่า ของแพงต้องดีกว่า ใช่ไหมครับ มันเป็นจิตวิทยาเดียวกับตอนเลือกซื้อไวน์หรือนาฬิกาเลย ซึ่ง Apple ก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เก่งมาก แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ มันยังมีอีก สอง แรงดึงดูดมหาศาลที่ทำให้คนหนีไปไหนไม่ได้ อย่างแรกเลยคือ ต้นทุนในการย้ายค่ายที่มันสูงมาก คือพอเราซื้อแอป ซื้อเพลงลงข้อมูลอะไรไปเยอะแล้วแล้วเนี่ย การจะย้ายไปใช้ยี่ห้ออื่นมันดูเป็นเรื่องใหญ่มาก น่าปวดหัวสุดๆ กับอีกอย่างก็คือความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน ผ่านฟีเจอร์อย่าง iMessage หรือ FaceTime ที่ทำให้คุยกับคนใช้ Apple ด้วยกันมันง่ายกว่า สนุกกว่า ทีนี้กลยุทธ์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้ Apple รวยอย่างเดียวนะคะ แต่มันเปลี่ยนโฉมหน้าวงการเทคโนโลยีไปเลยนะคะ ตลอดกาล ลองดูภาพนี้สิครับ ก่อนจะมี iPhone เนี่ย ตลาดมือถือแข่งกันที่อะไร สเปค ฟีเจอร์ ราคาถูก แต่พอ iPhone เปิดตัวปุ๊บ เกมเปลี่ยนเลย ทุกคนหันมาสนใจเรื่องประสบการณ์การใช้งาน เรื่องดีไซน์ แล้วเพดานราคาก็ถูกถีบให้สูงขึ้นไปอีก ผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ มันเหมือนคลื่นที่ซัดไปทางวงการทำให้คู่แข่งต้องปรับตัวกันยกใหญ่ เราเลยเห็นแบรนด์อื่นพยายามสร้าง ecosystem ของตัวเองบ้าง ดีไซน์มือถือก็เริ่มหน้าตาคล้ายๆกันไปหมด หรือแม้แต่เรื่องที่เคยโดนด่าเยอะๆ อย่างการตัดช่องหูฟังออกไปเนี่ย สุดท้ายก็กลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ทุกคนทำตามกันหมด แต่แน่นอนครับ ไม่มีป้อมปราการไหนที่ไม่มีจุดอ่อน ต่อให้แข็งแกร่งอย่าง Apple ก็ตาม ก็ยังต้องเจอกับความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่ข้างหน้า จุดอ่อนที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องราคานี่แหละครับ มันเป็นดาบสองคมจริง ๆ พอราคาสูงปุ๊บ มันก็เจาะตลาดใหม่ๆ ยาก แล้วมันก็เปิดประตูให้คู่แข่งจากจีนที่ของก็ดีนะ แต่ราคาถูกกว่าเยอะ เข้ามาตีตลาดได้สบายๆเลย แล้วดูตรงนี้สิครับ กราฟนี้มันฟ้องเลยว่า จุดเปราะบางที่สุดของ Apple คืออะไร เห็นไหมครับว่ารายได้เกินครึ่ง มาจาก iPhone แค่อย่างเดียว นี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะ และ Apple ทำยังไงกับความเสี่ยงนี้ล่ะ อนาคตของเขาเนี่ยชัดเจนเลยว่ากำลังพยายามกระจายความเสี่ยงออกไปครับ หันไปเน้นธุรกิจบริการอย่าง iCloud หรือ Apple ที วี Plus มากขึ้น เพราะมันสร้างรายได้ได้เรื่อยๆ แล้วก็ทุ่มเงินมหาศาลเดิมพันกับเทคโนโลยีอนาคตอย่าง Vision Pro เพื่อหาแหล่งรายได้ใหม่ๆให้กับบริษัท สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือ ราคาแพงๆของ Apple เนี่ยมันไม่ใช่แค่ค่าฮาร์ดแวร์ในกล่อง แต่มันคือค่าประสบการณ์ ค่าระบบนิเวศ ค่าสถานะทางสังคม ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญสุดท้ายเอาไว้ให้เราทุกคนกลับไปคิดกันต่อว่า แล้วประสบการณ์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปจริง ๆ หรือเปล่า